สวัสดีค่ะ ข่าวดังหวยเด็ดมาแล้วค่ะ กระแทกแดกดัน ออกมาขอโทษแล้วนะคะ หัวโจกแก๊งเหยียดไม่สำนึก โพสต์ภาพกระแทกแดกดัน เหยียดไม่เลิก ขุดบางคนเป็นคนอุดร หัวโจกแก๊งเหยียดคลับเฮาส์ toxic ไม่สำนึก หลังชาวเน็ตขุดประวัติ อย่างสาวคนหนึ่งที่เป็นดาวติ๊กต็อกจริงๆ เป็นคนจังหวัดอุดรธานี ถูกไล่ล่า จนต้องปิดโซเชียลมีเดียเกือบทุกช่องทาง รวมไปถึงหนุ่มอีกคนที่ใช้ชื่อปลั๊ก ชาวเน็ตไล่ล่าอย่างหนัก เพราะเป็นตัวต้นเรื่องที่เกิดเรื่องนี้ขึ้น แต่คนเหล่านี้ดูเหมือนไม่แคร์ ไม่สำนึก ทำทีเป็นถ่ายภาพท่ากราบไหว้ขอโทษลงทวิตเตอร์พร้อมแคปชั่น ออกมาขอโทษแล้วนะคะ ทำนองกระแทกแดกดัน เพราะบน iPad เขียนว่า คน เป็นการออกเสียงสำเนียงของคำอีสานคำว่าคน หรือกินหมา และเปิดภาพ YouTube ภาพครอบครัวของคนอีสานที่หน้าปกคลิปเขียนว่ากินหมา แต่จริงๆแล้วในคลิปคือการรวมตัวกันกินต้มหมาน้อย พืชชนิดหนึ่งที่มีความหวาน มักจะนำรากมาผสมกับข้าวเกรียบ หรือนำไปทำเป็นขนม ขอขอบคุณข้อมูลข่าวจาก postjung.com ขอบคุณเพื่อนๆที่ฟังคลิปข่าวดังหวยเด็ด ช่วยกดไลค์ กดแชร์ เป็นกำลังใจให้เราด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ